ครับสวัสดีครับสวัสดีเบิกทรัพย์ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ
ครับ
งวดที่แล้วเลขเบิกทรัพย์ว่าเขาดอกเขาเลขลูกไส้เนาะค่ะ
อืม
กะลงในช่องเบิกทรัพย์อยู่เนาะค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าลงเบิกทรัพย์และกะเบิกทรัพย์พารวยโอปอโอปอได้ลงบ่ฮือ
ไม่ไม่ได้ลง
บ่ได้บอกเนาะ
อ่าไม่ได้บอกเลขลับลูกชายไม่ได้บอกนะครับ
โอ้ยข่อยลืมพี่น้องขอโทษได้หลายเด้อค่ะบ่ได้ลงช่องโอปอลงแต่ช่องเบิกทรัพย์เขาไปเบิ่งคลิปได้เพราะว่า
อืม
จะเป็นหนาลูกชายดอก เอฟ ซี ยังคอมเมนต์อยู่ว่าหนาคือกันกับแม่เพิ่นว่า
อืม
เป็นเด็กผีห้องเศร้าเนาะค่ะ ผีตึกร้างอะหัวข้อมันผีตึกร้างเนาะค่ะ เป็นผู้
โอ้ผีตึกร้าง
แม่นกะลืมไปเนาะโอปอขอโทษหลายๆบ่ได้ทายลืมบอกเลขผีตึกร้าง
โอ้ไม่ได้ถ่ายกับเขาเนาะ แอดมินไม่ได้ถ่ายเด้อเอฟ ซี เด้อ
อ่ะมันมันบ่แม่นเด็กเบิกทรัพย์เลยบ่ได้ลงให้โอปอมันเป็นเลขลูกชายเมื่อที่รอบแรกได้สัมภาษณ์ลูกชายว่าลูกชายไปโรงเรียนก็เลยได้มาเว้าเอานะ
อ่า
เลขของเพิ่นเจ็ดสี่หกนี่นะนี่ดิรอบที่แล้วนี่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 แม่
โอ้
เออนี่รอบที่แล้วเนาะค่ะ
อืม
เจ็ดสี่หกได้ว่าสี่หกออกแล้วออกสองงวดติดแต่ได้นี่
อ่าสองงวดแล้วครับ
ก็เลยตัดออกสี่หกหันเลยเหลือแต่เจ็ดสี่กับเจ็ดหกเนาะค่ะ
ครับ
เบิกทรัพย์พอบ่มักเจ็ดหกซื้อเบิดปีก็บ่ออกว่าซั่น
สองงวดติดแล้วใช่ไหมเนี่ยเบิกทรัพย์
แม่นเด็กเล่าเขาแต่เบิกทรัพย์ซื้อแต่เจ็ดสี่น่ะแม่โอปอก็เลยฟันเจ็ดสี่มันมาตรงเลขห้องลูกชายเนาะค่ะเนาะเจ็ดสี่หกมาเข้าเจ็ดหกเนาะค่ะ
อืม
แต่ว่าลงของเจ้าของอยู่ของโอปอบ่ได้ลงขออภัยหลายๆมื้อนี้ก็สิมีแต่เลข
เป็นเป็นเลขตึกร้าง
มีแต่เลขลูกชายให้เนาะค่ะงวดนี้เนาะ
โอ้
งวดที่แล้วก็ว่าสิให้เพิ่นน่ะเฮ็ดคลิปต่างหากเพราะว่ามันเป็นเลขของลูกชาย
ครับ
งวดนี้ก็ว่าสิบ่ลงหรอก แต่ว่าผาบังเอิญแกย้ายหออีกแล้วพี่น้อง
อื
บ่แม่นย้ายหออยู่หอเก่าแต่ย้ายห้องเนาะค่ะเนาะ
ม เพิ่งย้ายเมื่อวาน
ย้ายขึ้นไปอยู่ชั้นห้าเนาะค่ะเริ่มแรกก็อยู่ชั้น
สี่
สี่บ่ฮะ
ครับ
ก็ขอย้ายขึ้นไปอยู่ชั้นเทิงว่าห้องมันว่างว่าซั่นเอาคือสิย้ายว่าซั่นก็เลยย้ายห้องให้แกเนาะค่ะกะย้ายย้ายเพิ่นย้ายหลังเลขออกบ่ฮะหรือย้ายมื้อเลขออก
อืม ย้ายเมื่อวานเลยครับเบิกทรัพย์
เมื่อวานเลขออกแล้วเนาะ
ใช่
เลขออกแล้วเพิ่นจะย้ายนะแม่
ใช่ย้ายตอนเย็น
เพิ่นได้โทรมาบอกว่าย้ายห้องเด้อแม่ว่าซั่นแม่ก็เลยบ่ได้ซื้อก็เลขห้องเพิ่นก็ลืมซื้อว่าบ่แม่นว่าลืมดอกมันบ่มักเจ็ดหกนะแม่เอาความซื่อซะฟันเจ็ดสี่น่ะมาตรงกับเลขห้องเลขธูปที่ฝันน่ะมาตรงกับเลขห้องก็เลยฟันเจ็ดสี่
เออ เป็น แล้วมันเป็นอะไรเกี่ยวกับตึกร้างยังไงเบิกทรัพย์
บาด ที่นี่ ที่ไปที่มาคือ มันมีผี เพิ่นเห็นผีง่อยอยู่ระเบียง
โอ
ก็เลยว่าเห็นหลายมือแล้ว
้ เห็นหลายคนหรือว่าคนเดียว
เห็นหลายคนหมู่มาเล่นนำก็เห็นเบิด เพิ่นก็เลยว่าอยากขอย้ายห้องว่าซั่นก็เลยย้ายให้
อืม อ่า
บาดนี้ก็เลยย้านย้านออกเลขทะเบียนห้องเนาะ
อืม
ทะเบียนห้องใหม่ทะเบียนห้องใหม่เพิ่นย้ายไป
เลขห้องเลขห้อง
แต่เว้าถึงยังแต่เจ็ดสี่เนาะโอปอเนาะเลขของเก่าเพิ่นเอาไว้นำแน่เจ็ดสี่เนาะค่ะ ตัวเดียว
เจ็ดสี่ยังไม่ออก
แม่น
อืมออกสองงวดแล้วเนาะ
มันออกสองงวดติดแล้วแม่
เออ
เบิกทรัพย์ก็ตั้ง
เอฟซี ดูหลายไหมช่องเบิกทรัพย์นะ
อันก็บ่ถึงหมื่นดอกแต่ก็
แต่ก็มีคนเห็นอยู่เนาะ
หลายพันอยู่ เออ หลายพันอยู่แล้วก็
โอ้
มีผู้ตามก็มีอยู่เนาะค่ะ
ครับ
รอบนี้ก็ให้แจ้ง เอฟ ซี ว่าเลขของใหม่เพิ่นน่ะเจ็ดห้าสองเนาะค่ะ
โอ้เลขสวยอยู่นะ
แล้วก็ตัวเก่ายังเจ็ดสี่บ่ทันออก
อืม
แต่ว่าเบิกทรัพย์มักสามเจ็ดอายุเพิ่นสิบเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดนี่เลขเพิ่นมักเนาะค่ะสามเจ็ดแปดเจ็ดนี่เพิ่นมักมาแต่งวดที่แล้วเบิกทรัพย์ได้ซื้อสามเจ็ดเพิ่นว่าเพิ่นมัก ก็เลยบ่ได้บ่ถืองวดที่แล้วเบิกทรัพย์ก็ได้บ่ได้ซื้อนำลูกชายแต่เป็นหยังค่าหยังผู้นี่โอปอ
อืม
ตามจริงเลขลูกชายออกงวดสองงวดเป็นหยังจังบ่ตามแหม่บัดเบิกทรัพย์ก็มาฝันเห็นแกเมื่อวานนี่เนาะก็แทนที่จะซื้อเลขห้องแหม่ลืมแหม่
ไม่หรอก
หรือดวงบ่มีบ่ฮะ
คือ คือทางช่องไปหลายที่ครับไปหลายอาจารย์
มันได้สับสนมันได้ลืมข้าวเนาะ
ครับ แต่ละอาจารย์ก็เป็นสิบสิบงวดก็มีอย่างนี้นะก็เลยเขวไปบ้างนะ
โอ้ย อืม บาดนี้มันก็แล้วแต่ดวงเนาะบาดนี้เพิ่นย้ายห้องใหม่งวดนี้ก็สิซื้อเลขห้องเพิ่นนั่นล่ะ
ใช่
แล้วก็มาฝันเกี่ยวเพิ่นเด้ออายุเพิ่นย่างสิบเจ็ดปีสิบหกกว่าย่างสิบเจ็ดเนาะค่ะ
เออ
ก็เลยตามอายุเพิ่นนำเนาะค่ะ
อื มอ๋อแสดงว่าย้ายห้องปุ๊บก็โทรมาบอกเลยใช่ไหม
อืมเพราะว่าฝันเห็นเพิ่นมื้อเลขออกหั้นน่ะ
อ่า
คิดอยู่เด้ว่าเลขเพิ่นสิออกก็เลยไปซื้อสิบเจ็ดอายุเลาหั่นแหมฝันว่าเพิ่นผิดกันกับหมู่แม่ก็เลยย่างไปเพิ่นก็เลยหนีไปดีว่าซั่นฝันซ้ำนั่นน่ะบัดนี้ก็เลยว่าอายุเลาบ่ว่าซั่นได้ได้มักสิบเจ็ดเพิ่นเด้งวดบ่หันเราบ่คิดพ้อเลขห้องบัดนี้เพิ่นย้ายห้องย้ายเทื่อใดมันมักออกน่ะแหมอันนี้ไปได้ทุกอย่างเนาะค่ะ ไปตามลาวก็ได้เด้อมันมักออกตามลาวของเบิกทรัพย์หั่นน่ะ
เออเวลา เว เวลาแกย้ายห้องส่วนมากเลขห้องจะออกนะ
แม่นก็ไปได้เทิงไทยเทิงลาวล่ะมื้อนี้
ครับ
แล้วแต่เนาะไผชอบกับข้าวรายวันเนาะ เดี๋ยวเห็นบ่
เจ็ดห้าสอง
เออเลขห้องเพิ่นไหมเจ็ดห้าสอง
อืมเดี๋ยวซูมไปใกล้กันเบิกทรัพย์
ถ้าไม่เห็น้ก็เห็นไหม
โอ เห็นครับเห็นเห็นเห็น
เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆอยู่ดอก
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่
อ่านนี่เพิ่นฟังก็ได้กันครับ
เจ็ดห้าสองเจ็ดสี่นะครับ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดแปดเจ็ดนะครับผม
ค่ะเอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เบิกทรัพย์กับพลาดสองงวดบ่ซื้อน้ำเหล้าแหม่
แต่เจ็ดห้าสองก็ตัดหน่อยเด้อ
เออบ่ซื้อน้ำลูกชายแหม่พี่น้อง
ส่วนมากเลขแกจะได้ตัดนะครับ
อืม
เหมือน
ให้ตัดเอาค่ะเอาตัดเอาสามตัวนะสามตัวบนน่ะนะ
อืม
แต่ว่างวดนี้สิฟ้าวไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เดี๋ยวมันสิเบิดเนาะ
อืม ครับ
แล้วงวดก็หยิบบ่ทันคือกันเบิกทรัพย์ก็ได้
อืม
เห็นบ่ทั้งพี่
เห็นครับเห็น
สิชัดเจนอยู่เนาะให้หยิบแต่ต้นงวดเลยกันผู้ใดมักนำเนาะค่ะ
คือ คือแกเห็นผีใช่ไหมเบิกทรัพย์
ผีตึกร้างแหม
อืม
ผีตึกร้าง เบิกทรัพย์เอาลงอยู่สิเป็นรูปหน้าลูกชายดอกว่าแม่นรูปหน้าเบิกทรัพย์
อืม อืม
ไอ้เดี๋ยวสิส่งรูปให้โอปอไปขึ้นหน้าปกอยู่ เพราะว่าแกเห็นนี่หลายหลายมื้อแล้วนะนั่งง่อยอยู่ประตู
อืม
บัดหมู่นั่นเห็นยืนส่องส่องกระจกอยู่หมู่ไปเล่นน้ำเลยส่องกระจกเห็นอยู่ในกระจกแหม
อืม
เป็นผู้ชายแหม
อืม
ผู้ชายใส่ชุดสีหยังก็เฮือละว่าโอปอมันเฮอ
สีดำ
สีดำบ่หรือสีขาวสีดำ
สีดำ แต่ว่าอยู่ตรงตึกอะสีขาว
อืม เบิกทรัพย์ก็ไปมักหาศูนย์นะงวดบางหันนะ
ครับ
แต่ว่าเลขของเราหรือสิเป็นเลขห้องว่าสันมันดันมาออก งวดที่สองแต่ว่าปล่อยลงช่องอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นหน้าเบิกทรัพย์แค่นั้นแหละจะเป็นหน้าลูกชายเด้อพี่น้องแต่ในคลิปสิเป็นเบิกทรัพย์เว้าเนาะค่ะ
อืม
ผีตึกร้างเออ แม่นโอปอตั้งคือน้อขอได้เลยว่าผีตึกร้างแต่บ่ระบุสถานที่ดอก
อืม ครับ ครับผม
เออบ่พาดพิงเนาะจ้ะ
คือคือของผมไม่ได้ทำนะ เอฟ ซี นะ
บาดนี้แม่บ้านได้เว้าเพิ่นฟังว่า เคยมีคนตายตึกมันสิติดกันอยู่สิแหม
อืม
ตึกหอลูกชายอยู่นี่
เสียชีวิต
ตรงตรงข้ามกันนี่สิเป็น ตึกร้าง ตึกมันติดกันนะแหม
อืม
แล้วก็คนงานเขาไปเฮ็ดก่อสร้างแล้วเขาตกตึกบ่เสียชีวิต
เสียชีวิตเออ
แม่น ก็เลยสร้างบ่แล้วจ้าเที่ยเลยห้างนะสร้างบ่ทันแล้วเด้มันห้างอ่ะกำลังเป็นชั้นเป็นชั้นกันอยู่นะแม่ บาดนี้ หลังจากนั้นมาก็มีคนเห็นผีเรื่อยแล้วตึกมันติดกันน่ะนัดระเบียงน่ะหันไปทางตึกห้างพอดี
อืม ครับ
นั่นล่ะ นั่งโจโคอยู่
โอ้
เพิ่นย้านเพิ่นได้มานอนบ้าน ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์อยู่เบิกทรัพย์อันลูกชายน่ะคือแม่เนาะค่ะเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าได้บ่ได้ผู้คอมเมนต์ก็ได้คันแม่นเพิ่นซื้อก็สิได้ล่ะเบิกทรัพย์เพิ่นซื้อบ่เบิดซื้อแต่เจ็ดสี่แบบว่าเฮาเลือกเอาแต่เลขเฮามักเนาะ
ครับ ครับ
คันซื้อไปเบิดจุอาจารย์ซื้อบ่ไหวดอกพี่น้อง
อืม
เลือกเฉพาะเลขเราชอบ
ครับ
อืม คันเฮามักอาจารย์ใดเฮาก็เลือกเอา
คือ คือช่องผมไม่ได้ทำนะครับ งวดเมื่อกี้เนาะ
บ่
เอฟ ซี บอกอาจจะไม่เห็นนะครับ
เฮ็ดแต่เลข เฮ็ดแต่เลขเบิกทรัพย์แหมเลขลูกชายบ่ได้เฮ็ดนะ
อ่าใช่ ครับผม
แต่เบิกทรัพย์ก็บ่ถือหรอกบ่ซื้อลืม
แต่แต่แต่ว่าเบิกทรัพย์ก็ทำอยู่เนาะ
ทำอยู่ค่ะ
ครับ
จะเป็น
แอดมินไม่ได้ทำนะครับผม
อะไรเลขตึกร้างบ่ผีผีตึกร้าง
เลขตึกร้างเนาะ ครับ
จ้ะพิมพ์หาโลดจ้ะ
เอาถ้าชอบ ถ้าชอบก็สามารถแคปหน้าจอไว้นะครับนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงเนาะ เอฟ ซี เนาะ
จ้า
ครับ ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับ ขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับผม
ต่อไปซื้อ
นะฮะ ก็คือว่า
การนี้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับผู้บ่เห็นเป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มีเขามีรุดชอบจังตามเด้อจ้า เลขลูกไส้